สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้ค่ะพบกับโบค่ะ แล้ววันนี้จะชวนคุณผู้ชมมาทำเมนูสำหรับมื้อเช้าง่ายๆ อร่อยๆกันค่ะ กับเมนูที่มีชื่อว่าเบคอนชีสโทสต์นั่นเองค่ะ เราจะเอาขนมปังค่ะที่เรามีติดไว้ที่บ้านอยู่แล้วเนี่ยมาพันกับเบคอนค่ะ แล้วก็ไป grill บนกระทะทำง่ายมากๆเลยเมนูนี้ รับรองว่าอร่อยถูกใจค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนแรกของเมนูเบคอนชีสโทสต์กันเลยค่ะโมจะเริ่มจากการเอาขนมปังค่ะ เลือกขนมปังแบบที่ชอบเลย จะเป็นแบบโฮลวีตแบบแป้งขนมปังแป้งขาวแบบนี้ก็ได้ค่ะ เลือกเลย แล้วก็เอาตัวอุปกรณ์ที่มีในบ้านก็ได้ขวดน้ำก็ได้ค่ะ กลมๆ หรือว่าใช้เป็น rolling pin แบบนี้ ที่รีดแป้ง รีดขนมปังให้แบนเลย อ่า พอแบนแบบนี้แล้วนะคะเห็นไหมก็จะแบนแบบบางๆเลย ก็เอาชีสค่ะ อึ๊บ มันขาด วาง แล้วก็ม้วนเลย โทสต์เราก็จะเป็นโรล ม้วนม้วน ม้วนไปก็กดกดกดไปได้เลยค่ะ มันจะได้แน่นๆ อ่า พอได้แบบนี้แล้วค่ะ ม้วนแบบนี้ ปุ๊บ เราก็จะเอาเบคอนค่ะ เบคอนชิ้นยาวๆอย่างนี้เลยมาพัน ปึ๊บ พันทั้งชิ้นเลย แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครกลัวว่าเดี๋ยวตอนไปทอดเนี่ยมันจะหลุด เราก็เอาไม้จิ้มฟันค่ะ กลัดได้ กลัดขนมปังกับเบคอนเอาไว้ นี่ค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ได้ ปึ๊บ นี่แค่นี้ก็อยู่แล้ว ง่ายไหมคะ มาเดี๋ยวทำให้ดูอีกแผ่นหนึ่งค่ะ ก็รีดเลย รีดเอาให้แบนแบน โอเค แล้วก็วางชีสค่ะ โอเค แบบนี้สวยงาม เดี๋ยวจะทำให้หมดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามากริลพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้โบก็ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้ว เปิดไฟอ่อนๆค่ะ เราให้กระทะร้อนเราก็จะมากริลกับตัวที่ขนมปังหรือโทสต์ที่เราโรลกันเอาไว้กับเบคอนค่ะ มา เริ่มร้อนแล้ว โบก็จะเอาลงไปกริล โอเค เราก็จะเอาเนยค่ะ เนยจืดที่เราละลายเอาไว้ เอาแค่ให้แบบเริ่มละลายนะคะ มาทา เดี๋ยวเราจะทาให้ทั่วเลย ทั่วชิ้นเลยค่ะ ความหอมของเบคอนกับความหอมของเนยนี่แบบ มันจะหอมมากๆเลยเวลาที่กริลโดนกระทะค่ะ หรือใครจะทอดก็ได้นะคะ ใส่น้ำมันให้แบบท่วมกระทะแล้วก็ทอดได้ บางคนอาจจะแบบไม่ชอบแบบทอดก็กริลแบบนี้ได้ โอเค อืม แล้วก็กลับด้าน เอาอีกด้านหนึ่งมาทาเนย ชีสด้านในก็จะละลายค่ะ เวลาที่โดนความร้อน แต่ถ้าใครไม่อยากทานเนยก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันของเบคอนเนี่ยมันจะออกมา ก็ไม่ติดกระทะค่ะ โอเค แบบนี้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทอดแล้วก็พลิกๆไปเรื่อยๆนะคะ ระวังอย่าให้มันเกรียมเกินไป หรือถ้าเกิดใครชอบแบบเบคอนเกรียมๆก็ ต้องคอยดูไว้ โอเค เดี๋ยวเราจะทอดให้หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาจะเสิร์ฟกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมซอสมะเขือเทศเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ทอดตัวเบคอนชีสโทสต์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พักไว้ให้อุ่นๆนิดนึง เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอามือจับค่ะ แล้วก็เอามือจับเอาไม้จิ้มฟันที่เราเสียบเอาไว้ออก นี่ ถ้าเกิดว่าร้อนๆเดี๋ยวเราจะจับลำบากนะคะ แต่ถ้าเย็นเกินไปเดี๋ยวจะไม่อร่อยเวลาแบบทาน โทสต์ต้องทานแบบอุ่นๆร้อนๆขนมปังกรอบๆเนี่ยค่ะ โอเค เช็คให้หมดนะว่าไม้จิ้มฟันออกแล้ว แบบนี้ โอเค พักไว้ มา เรามาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ โบก็จะจัดเสิร์ฟพร้อมกับซอสมะเขือเทศค่ะ ใครชอบซอสอย่างอื่นก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ เป็นซอสพริกหรือว่าจะเป็นแบบ เอ่อ น้ำจิ้มอย่างอื่นก็ได้ค่ะ นี่ โอเค เสร็จเรียบร้อย เช็ด แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูนี้เบคอนชีสโทสต์ค่ะ ทำง่ายมากๆค่ะ เสิร์ฟเป็นอาหารเช้าตอนเช้าๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยาก แล้วก็ทำแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ หรือว่าจะเสิร์ฟเป็นของเล่นในงานปาร์ตี้ หรือว่าเป็น อาหารว่างก็ได้ค่ะ ทำได้หมดเลย สำหรับใครที่อยากลองทำเมนูนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูสูตร แล้วก็วิธีการทำได้ในเว็บไซต์ของเรา food travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้โบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย